อันแรกเฮกซานาไมด์ก็เป็นเอไมด์ถูกไหมคาร์บอนกี่ตัวนะคาร์บอน6ตัวถูกไหมพี่เขียนเฉพาะคาร์บอนนะ2 3 4 5และ6อันนี้ก็คือตัวของเฮกซานาไมด์นะครับ บิวทาน2โอนคีโตนถูกไหม บิวทานคาร์บอน4ตัวนะครับแล้วก็ หมู่ คีโตนอยู่หมู่คาร์บอนิลอยู่ตำแหน่งที่2ถูกไหมบิวทาน2โอนโพรพาน1ออน แอลกอฮอล์ถูกไหม ต่อไป1เอทอกซีเพนเทนนะครับ1เอทอกซีเพนเทนเพนเทนคาร์บอน5ตัว1 2 3 4 5ตำแหน่งที่1 2 3 4 5ตำแหน่งที่1มีใครมาเกาะเอทอกซี มาเกาะ นะเอทอกซีคาร์บอน2ตัวนะ ต่อไป3 3ไดเมทิลบิวทานอิกแอซิด บิวคาร์บอน4ตำแหน่งที่3มีใครมาเกาะครับ เมทิล2ตัวมาเกาะถูกไหม3 3ไดเมทิลนะครับ บิวทานอิกแอซิด3คลอโรบิวทานานเป็น อัลดีไฮด์ บิวทานคาร์บอน ตำแหน่งที่3มี Cl มาเกาะ เมทิลซาลิซิเลตเมทิลส่วนแรกคือมาจากแอลกอฮอล์ถูกไหมส่วนหลังมาจากอะไร มาจากตัวของ salicylic acid นะครับนะคราวนี้ เมทิลซาลิซิเลต เอทิลบิวทาโนเอตอันนี้ก็ง่ายนะครับเอทิลบิวทาโนเอตนะครับ เอทิลบิวทาโนเอต โพรพิล2เมทิลบิวทาโนเอตนะครับโพรพิลส่วนแรกจบละ แสดงว่าโพรพิลคือส่วนที่มาจากแอลกอฮอล์ที่เหลือก็เป็นอะไรเป็นคาร์บอกซิลิกถูกไหม โพรพิลคาร์บอนกี่ตัวครับ คาร์บอน3ตัว1 2 3จบละแอลกอฮอล์จากนั้นส่วนไหน ส่วนที่เป็นคาร์บอกซิลิกคาร์บอนกี่ตัวบิวทาโนเอตบิวคาร์บอน4แล้วก็มีกิ่งตำแหน่งที่2เนาะ1 2 3 4นะครับเมทิลอยู่ตำแหน่งที่2ตำแหน่งนี้ เพราะว่าตำแหน่งหมู่ฟังก์ชันตำแหน่งที่น้อยที่สุด3เมทอกซีเฮกเซนนะครับวาดยังไงนะ3เมทอกซีเฮกเซนเฮกเซนคาร์บอนกี่ตัว6ตัวนะครับ เมทอกซีแกะ เกาะตำแหน่งที่เท่าไหร่ตำแหน่งที่3ของเฮกเซนถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ตำแหน่งที่3มีใครมาเกาะ อย่างเงี้ย เห็นไหม3เมทอกซี นะครับเฮกเซน หรือจะเขียนแบบโซ่ตรงก็ได้ หมู่แทนที่เนาะ หมู่นี้คือเมทอกซีเกาะตำแหน่งที่3ของโซ่หลักคือคาร์บอน6ตัว เนาะ เขียนแบบข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ต่อไป part 2นะครับ part 2ก็คือตรงนี้นะ ต่อไป C5 ไดเมทิลเฮก นะครับ3อ้อเฮก3อ้อโซ่หลักคือ เฮกถูกไหม ก็คือมีคาร์บอนทั้งหมด6ตัวนะครับแล้วก็ OH อยู่ตำแหน่งที่3เราเขียนไปเลยนะครับ1 2 3 4 5และ6นะครับใส่ ตำแหน่งคาร์บอนเป็น1 2 3 4 5 6นะครับตำแหน่งที่3มี OH ถูกไหมตำแหน่งที่4ที่5มีเมทิล นะก็จะเป็น C5 ไดเมทิล เฮก3อ้อนะครับ ต่อไป2เมทอกซีบิวทานบิวเทนขอโทษนะ2เมทอกซีบิวเทนนะครับก็คือโซ่หลักคือบิวอะไร บิวเทนตำแหน่งที่2มีใครมาเกาะ ตัวของเมทอกซีมาเกาะถูกไหมก็คาร์บอนทั้งหมด4ตัวอาศัยไปเลย นะครับ1 2 3 4ระบุตำแหน่งของคาร์บอนซะ เป็น1 2 3 4นะครับ ตำแหน่งที่2เห็นไหม มีหมู่เมทอกซีนะครับมาเกาะ ต่อไป2 2ไดเมทิลโพรพานานนะครับโพรพานาน นี่คือโซ่หลักถูกไหมตัวสุดท้ายจะเป็นโซ่หลักเนาะโพรพานานคือคาร์บอนทั้งหมดโพรคือ3นะครับ2 2ไดเมทิลโพรพานานเป็น อัลดีไฮด์นะครับ ตำแหน่งที่2มีเมทิลมาเกาะ2 2ไดเมทิลโพรพานาน เพนทาน2โอนนะครับเพนทาน2โอนก็ คาร์บอนทั้งหมด5ตัว แล้วก็ตำแหน่งคาร์บอนิลอยู่ตำแหน่งที่2นะ 4เมทิลเพนทาน2โอน4เมทิลเพนทาน2โอนนะครับ เพนทาน โซ่หลักที่มีหมู่คาร์บอนิลตำแหน่งที่2นะครับ1 2 3 4 5นะครับเพนทาน2โอน และหมู่ที่4ตำแหน่งที่4มีเมทิลเนาะ 4เมทิลเพนทาน2โอนนะครับ บิวทิลบิวทาโนเอต เป็นเอสเทอร์ บิวทิลคาร์บอน จบละ เขียน O ติดจากนั้น บิวทิลบิวทาโนเอต 2 2ไดเมทิลบิวทาน1เอมีน โซ่หลัก บิวทานคาร์บอน4ตัว1 2 3และ4นะครับ เอมีนตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2มีใครมาเกาะครับ เมทิลกี่หมู่2หมู่มา เอ้ย ผิด2ตรงนี้2 2ไดเมทิลบิวทาน1เอมีน3ข้อสุดท้าย 4โบรโมนะครับ3ข้อสุดท้ายของการเขียนชื่อนะเรื่องแบบฝึกหัดการอ่านชื่อนะ4โบรโม2เมทิลเพนทานาไมด์4โบรโม2เมทิลเพนทานาไมด์ โซ่หลักคือตรงนี้เพนทานาไมด์เป็นเอไมด์ถูกไหมคาร์บอน5ตัว ตำแหน่งที่4มีโบรโมโบรมีนนะครับ1 2 3 4มีโบรมีน ตำแหน่งที่2มี เมทิล เขียน C เฉยๆก็ได้นะครับ3 4ไดเมทิลเพนทานาไมด์ เห็นไหม1 2 3 4 5 3 4ไดเมทิลเพนทานาไมด์ โซ่หลัก คาร์บอน ตำแหน่งที่3มีแล้วครับมี หมู่เอมีนมาเกาะตำแหน่งที่2มี ตัวคลอรีนมาเกาะ นะ โอเคนะครับอันนี้ เสร็จละ